2ตัวสุดท้ายฮะใน500ตัวเดียว ต้องงานต้องงานต้องงานโอเคโอเคเริ่มใจชื้นแล้วเริ่มใจชื้นแล้ว
นะเข้ามาดูครั้งแรกเหรอ กดติดตามให้ก่อน ไม่กดไม่ไปต่อนะ กดยัง โอเค intro มา
1800
250ประมาณนี้ เจ๊ทำจี้ใหม่เพราะอยากลองไปเล่นกับนาเดียจ้ะแจ๋วเลยเจ๊แจ๋วเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลย <laughs> ผมว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะ1 ใน 3โอเค <laughs> ครั้งแรก sample ครั้งที่2ก็ยัง sample อยู่ครั้งนี้เอาจริงแล้ว ชึบ มีขาวใช่ไหม <laughs> แจ๋ว แล้วค่อยเป็นค่อยไป แล้วถ้าทำเวนนี้ควรเติม89 บาทด้วยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าจี้ธรรมดาการวิกได้2 ครั้ง อย่างนั้นนั่นเหรอ เอ้ย เอ้ยสีน้ำตาลก็ไม่ออกว่ะ ปกติผมเป็นว่าเปิดในของฟรีก็จะได้กันนะ เอ้ยสีดำมายาฮูก็บอกสีดำออกยากสุดนะฮะ เติม89 บาทด้วยนะ โอ้ยสีทองว่ะ <laughs> จีเอ็นมันจะมาทำไมวะ ของพี่ไม่ปิดเอ้า <laughs> ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะครับ ปิดมันต้องปิดอยู่แล้วมันไม่ได้แยกขายเราผมว่านะ แต่เดิมมันออกยากๆไงไม่รู้อะ เฮ้ยสีน้ำตาลก็ไม่ออกให้ผมเหรอ เฮ้ย หรือว่าอ๋อมันแรกๆมันยังไม่แบบยังไม่เปิดเปอร์เซ็นต์ให้ไงพอเริ่มหลังๆมันเริ่มง่าย ทีนี้มันยังไม่เปิดเปอร์เซ็นต์ให้เรานะฮะสีขาวมาตัวหนึ่ง ปิดแพงจังเจ๊ใช่ผมว่าก็เจ๊ก็ปิดแพงอยู่นะผมเห็นคุณออฟปิด 5,000 ผมยังว่าไอ้คุณแก้มปิด 5,000 ผมว่ายังแพงเลยนะ โอเคน้ำตาลมาแล้ว1เท่ากับเรามีอยู่แล้ว1ก็เป็น2นะฮะ อุ้ยดำออกง่ายว่ะของผมอ่ะ หรือมันจะออกง่ายๆแรกๆวะแล้วหลังๆมันจะยากนี่ไง เฮ้ยหรือของผมจะออกขาวยากวะ ชิบเป่งแล้วไงถ้าขาวออกยากนี่งานยากเลยนะ ว่าคนปกติเขาจะดำยากนี่ขาวง่ายของผมขาวง่ายไอ้ดำง่ายขาวยากเหรอ เพราะเปอร์เซ็นต์ A บวกมันออกได้น้อยกว่า ขาวมันเน้น A บวกด้วย อย่าทำร้ายกันเลยเย้ อีกสักทีแล้วเราเปิดของดองในกล่องกัน ชุบ โอ้น้ำตาลโอ้ยน้ำตาล2โอเค เราไปดูของดองในกล่องกันฮะ เจ๊ปิดแพงเพราะหมีขาวออกยาก ว้าหมีขาวออกยากเหรอเจ๊ ผมกลัวไปเหมือนเจ๊จัง แล้วทำไมพี่ปอนเขาหมีขาวเขาออกเยอะจังอะ แบบผมเห็นเขาออกแบบไม่หยุดเลยอะแต่สีดำแบบไม่โผล่มาเลย <laughs> มันสุ่มรหัสเหรอไม่เอาอย่างนั้นนะ ไม่นะ ว้าว จะแหววไปที อุ้ยทำไมของดองมันไม่ออกเลยวะ ใจร้ายว่ะ สวัสดี18คนด้วยฮะทุกคนมาดูความเจ๊งของผมเหรอ เจ๊งกระบง <laughs> ทุกคนปิดกันไปเท่าไหร่มาอวดกันหน่อยแล้วมีใครปิดต่ำกว่า 1,500 ไหม <laughs> คงไม่มีหรอกนะคนปิดต่ำกว่า 1,500 ถ้าปิดต่ำกว่า 1,500 นี่โคตรจะโชคดีนะ ส่วนใหญ่ก็จะ 2,000 ขึ้นใช่ไหมฮะ เห็นเมื่อกี้ 2,400 ใช่ไหมถูกสุด แล้วก็มีเจออมแพงสุด 7,000 <laughs> น้ำตาลมาอีกแล้วขาวยังไม่ออกเลยนะ ชิปเป่งแล้วไง โอเคขาวมาแล้ว ผมว่าผมมาปิดไม่เยอะหรอกดูจากทรงที่มันออกนะมันไม่ได้แบบ กดแบบ10ทีออกมาครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันออกแบบ 2-3 ทีออกมา1ตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคอยู่ พอได้ สีดำโอ้โห หมดแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ50เพชร พี่ผมปิดไป 1,700 โอ้ยกับเงิน128 บาทเหรอครับ ผมว่ายังอยู่ในขั้นที่โอเคอยู่นะ ไม่ใช่โอเคขั้นดีแหละ 1,700 เนี่ย <laughs> 1,700 นี่ถือว่าแจ๋วมากเลย ดูว่าเราขาดกี่ตัว ใช้แค่3ตัวใช่ไหมครับต้องใช้อย่างละ6ตัวน้ำตาลขาด1ดำขาด3ขาวขาด2นะครับผมเราจำแค่ดำกับขาวก็พอน้ำตาลได้อยู่แล้ว ดำขาด3ขาวขาด4ไปลุ้นขาวกันดีกว่า ไม่ต้องมาขายไม่ซื้อ <laughs> เดี๋ยวเราเติมไป19 บาททีเดียว อ่าฮะ Let's go ขาวขาวโอ้ใจร้ายว่ะ รอบนี้ออก นี่ไงดำมาหนึ่งดำขาด2นะครับผม เห็นในกลุ่มมีคนปิด 12,000 โอ้โห โอ้ยิ่งฟังผมยิ่งท้อว่ะแต่ผมว่าผมไม่ถึงขนาดนั้นหรอก กดยกเลิกก่อนซื้อทุกครั้ง กดยกเลิกก่อนซื้อทุกครั้ง สูตรเหรอฮะ กดยกเลิกคือกดยกเลิกยังไงอ่ะ ตอนนี้เราตอนแรกเรามีเท่าไหร่วะ 4,500 ใช่ไหม ก็เพิ่ง1,000นะผมเพิ่งใช้ไป1,000 1,000ก็เกือบปิดแล้วอ่ะเฮ้ยแจ๋วอยู่นะ <laughs> ขาดขาวอีก4ตัวใกล้ตรงไหนวะ <laughs> โอเคขาวมาเยอะๆดำเหลืออีก1ตัวเฮ้ยดำกับน้ำตาลครบแล้วว่ะขาดขาวจริงด้วยว่ะชิปเป่งแล้วไง เดี๋ยวเอาผมขาดขาวเหมือนเจ๊เลยอ่ะ ช่องที่เขาบ่นว่าจี้มันไม่เก่งมีช่องเดียวแต่เขาก็ยังหามาเก็บไว้เลย แบบนี้แทบทุกช่องเลยนะครับ คุณกันสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เอ้ยผมสีขาวผมโดนแล้ว อุ้ย ลุ้นแสงอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ ค่อยๆไปค่อยๆไป แสงไม่มาแฮะ <laughs> อุ้ยแสงมาบ้างเหอะทำผมหยองมาแล้ว ตอนนี้ขาดทุกอย่าง <laughs> คุณกันไม่ทำเหรอฮะอีเวนต์นี้ มีแต่คนบอกว่าโหดนะฮะ ชึบ เอ้ยสีขาว สู้ๆจากอิงวังอีลอน มันไม่ใช้ข้างหน้า โอ้ยแสงไม่มีให้ลุ้นเลย เออ <laughs> ดำครบแล้วฮะน้ำตาลขาด1ขาวขาด4โอ้แสงมันไม่มาจะลุ้นขาวยังไงวะเนี่ยโอ้ย ดำเกินสงสัยเราได้แลกดำ7ตัวแหละโอ้ยดำออกง่ายเฉย ทำไมเป็นงั้นล่ะนก จี้ต้องมีอ่ะ แย่แล้ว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  <laughs> ถ้าขาออกง่ายเอ้ยออกยากน่าจะปิดแผงนะผมดูทรงแล้วนะ หมุนลูกบาศก์ก่อน โอ้ย อันนี้แรกเราจะหายไปไหมหายใช่ไหม ถ้าแรกนี้ แรก7ตัวเลยเหรอ วัตถุดิบ แรกเราหายนะอันนี้ ถ้าเกินมา7ตัวใช่ไหม แสงเกียรติยศแสงเกียรติยศมีเยอะแล้ว ถ้าดำออกเยอะๆก็มันแรกก็น่าจะได้อยู่ เริ่มเหมือนเจแล้วจ้า <laughs> โอ้เราโดน 7,000 นี่ผมร้องเลยนะเพราะว่าไม่ปิดแน่ 7,000 ผมไม่พอ ผมเศร้าแน่แล้วขาดสีอะไรไม่ขาดขาดสีขาวทำไมพี่ปอนเขาขาดสีดำวะผมงงวะ แต่ละคนมันออกแบบไม่เหมือนกันแน่เลยจะกดซ้ำทำไมวะเนี่ย ใจเย็นอีก500อีก400อีก600ก็ปิดแล้ว นี่ไงโอ้โห อุ้ย เปลี่ยนภาษาซื้อแล้วกดยกเลิกดูครับผมปิดไม่ถึง 2,000 ผมว่าน่าจะอยู่ที่ดวงหรือเปล่า น่าจะอยู่ที่ดวงนะฮะ เปลี่ยนภาษาอย่างนั้นน่ะล่ะ นบจ้าอย่าหวังสูงโหเจ๊ เจ๊ก็พูดไป เนี่ยรู้ไหมผมทำไมผมถึงตัดสินใจทำเพราะว่าผมดูพี่ปอนมาคือสีดำอ่ะเขาออกยากแล้วสีขาวคือออกง่ายไงแต่พอผมมาทำอ่ะ สีขาวออกยากเฉย what the fuck โอ้ย โอ้โห แสงมันมาให้แบบให้ลุ้นอ่ะแล้วมันก็ไม่มา ยิ้มอ่อนยิ้มอ่อนยิ้มอ่อน <laughs> ส่วนตัวคิดว่าภาษาไม่ได้มีผลต่อการสุ่มจ้ะ <laughs> มันไม่มีผลต่อการสุ่มแต่มีผลต่อใจใช่ไหมฮะ แล้วก็การเปลี่ยนตัวเป็นการ์ดสีด้วยอันนี้เห็นทำมากันมาตั้งนานแล้วที่เปลี่ยนการ์ดเป็นการ์ดสีอ่ะ ผมลองทำแล้ว <laughs> มันไม่ช่วย ผมก็เลยไม่เปลี่ยนผมเปลี่ยนอะไรมันก็ไม่ช่วย ดูเจปอนคือลุ้นมากใช่ฮะเพราะสีดำเขาออกยากมากเลยนะ โอ้ยสีน้ำตาลครบแล้วขาดขาว4ตัว แสงมาว่ะ จะเปิดรอบๆก่อน โอ้โหดำมาทำไมวะ โอ้ย มีข่าวมันจากกักกัก พอสมควรปิดมา 4,200 ก็ปานกลาง ว้าว แสงไม่มีเปิดทิ้งไปเลย เราดูแสงเดียวแล้วจังหวะนี้ไม่มีเปิดทิ้งไป ชึบ โอเคมี1อัน โอ้ยน้ำตาลมา ถ้ามีแบบว่ามีดำหรือน้ำตาลมา สีขาวมันจะไม่มาใช่ป่ะ เพราะรอบหนึ่งมันจะมาประมาณตัวเดียว แสง แสงไม่มา ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น <laughs> วิ4ตัวกับ 2,000 เพชรว่ะทุกคน ผมว่าเริ่มหยาบแล้ว สวัสดีครับมาใหม่เพชรไม่ทันสู้ไม่ได้ ไว้จะทำก็ได้ฮะ อีเวนต์เนี้ย แต่ทำก็ดีกว่า <laughs> อุ้ย2อันว่ะ โอ้ย2อันยังไม่มา เอ๊ะบวกมันยากขนาดเลยเหรอ โอ้โห เอส โอ้โห นิ่งมาตั้งนาน ให้ใจชื้นหน่อยดิวะ ขาดอีก3ตัวกับ 1,600 นะครับ น่าจะปิดได้นะ หวังว่าอย่างนั้นนะ มันคงไม่ทำร้ายกันจนเกินไปหรอกผมว่า แต่จริงก็ไม่ค่อยหวังแต่เว้นนาเดียแหละ <laughs> เว้นนาเดียที่ทำผมเจ็บสุดแล้ว ผมจำตลอดชีวิตได้ ถ้านาเดียอีกรอบไม่การันตีผมไม่ทำแล้ว สีดำกี่ตัวแล้ววะ ถ้าเกินมา7ก็ไปสุ่มแรกได้นะ ประมาณ500ออก1ตัวหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ ถ้าประมาณ500ออก1ตัวน่าจะ ขาดอีกนิดหน่อยอ่ะ น่าจะไปเปิดไอ้นั่นได้ โอ้ย แสงไม่มาเลย โอ้โห เอส เอสนี่เป็นจี้ที่ผมว่ามันสูงกว่า B ขั้นเดียวอะถ้าให้ผมเรียงนะ B S A A บวก แล้วก็ S บวก เพราะว่า G S ที่ผมว่าไม่ค่อยมีความสำคัญต่อการทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะ เจ๊งฮะ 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 <laughs> 3ตัวฮะ 3ตัว ไอ้บวก3ตัวก็อีก1,000เดียว โอ้โห เรียบร้อยแล้วดูทรง <laughs> ดำดำดำ เห็นโซมากที่เขาแนะนำ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ไม่ต้องทำก็ได้ <laughs> ผมมีกล่อง A บวกอยู่แต่ผมว่าเปิดกล่องมันไม่น่าออกให้หรอก เปิดไปคงไม่ได้ใช้หรอก A บวก เผื่อออกสักชิ้นหนึ่งเอาเว้ยสีขาวๆไม่ชื่นใจหน่อยเร็ว รับ S ทิ้งก่อน ให้มันเหลือน้อยเหรอครับ ได้ฮะ รับ S ทิ้งก่อนก็ได้ หนึ่งตัว มันมีอะไรสามารถทำได้ไหม ไม่มีเลยฮะ <laughs> นี่น่าจะแลกได้นะ แสงกิตยศเนี่ย แลกได้อันหนึ่ง เดี๋ยวค่อยแลก <laughs> เอบวกไม่ออกครับ <laughs> ใช่ฮะ เอบวกไม่ออกฮะ โอ้ยแสง หมีแลกได้นะจ๊ะ ไม่หายจ้ะ จริงเหรอฮะ อู้ทำไมไม่ออกวะแสงมาสองกล้องแต่มันก็ไม่ออก จริงไหมนะเจ๊ ไม่หายจริงว่ามันไม่เห็นเขียนบอกปกติมันเขียนไม่ใช่เหรอฮะ เจ๊พูดจริงหรือเจ๊พูดหลอกเนี่ย แลกได้นะหมีดำจริงเหรอ ทำไมไม่เห็นเขียนบอกเลยนะ โถส้วมซูเปอร์เจ้าของ จึงจะรับรางวัลนี้ ไม่หายจริงอ่ะ จริงป่ะเนี่ย จริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวผมกดแล้วหายทำไงอ่ะ ไม่หายนะ เร็วๆคอมเมนต์ให้ผมรู้หน่อย ไม่หายจริงนะ เป็นเจ้าของก็จะไม่หาย โอเค โอ้ย เอา7ไปแลก1เท่ากับมี10แล้ว โอ้แลกได้ครั้งเดียวด้วย อีก3ตัวมันจะไปยากอะไรวะเนาะ ขาดกี่อันขาดขาว3ตัวครับคุณซี เดี๋ยวผมไปดูกันผมรับไอ้นี่หรือยังนะ ยังนะฮะ ขาดอีก500ได้อีก500 มีไหนใกล้เสร็จไหมไม่มีเลย อีเวนต์นี้หมดวันไหนอ่ะ วันที่8วันนี้วันนี้6อีก2วันโอเค ไม่น่ายาก มันเขียนว่าไม่หาย จริงเหรอเขียนอยู่จริงเหรอผมไม่เห็นเลยอ่ะ <laughs> มันเขียนจริงเหรอ ต้องรีบทำภารกิจสัปดาห์ให้เสร็จภายใน2วันนี้แล้ว ต้องรีบแจวหน่อยแล้วไม่ได้แล้ว <laughs> เอาปิดอีเวนต์ทำไมผมมันจะปิดดีๆไม่ได้สักอีเวนต์เลยวะ ต้องปิดยากๆทุกอีเวนต์เลย ว้าว วันที่8จ้า โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเหลือ500ยังได้แล้วใกล้แล้ว ใกล้เดี้ยงแล้วฮะ โอ้โห ดื้อเองอ่ะมันดื้อ2ตัวสุดท้ายฮะใน500ตัวเดียว ต้องงานต้องงานต้องงานโอเคโอเคเริ่มใจชื้นแล้วเริ่มใจชื้นแล้ว <laughs> เกือบแย่แล้วเอาจริงอ่ะ ถ้าไม่ออกติดกัน2รอบที่โอ้โห ความหวังอะลิบหลี่เต็มทนเลยผมว่าเมื่อกี้ <laughs> ลิบหลี่จัส โอเคขาดตัวเดียวนะฮะตอนนี้ ปิดเลยไปจบจบ จบ ปิดฮะปิดฮะปิดฮะ โอ้ย ปิดจนได้วะ ไป ปิดแล้ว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  <laughs> 3ตัวโอเคปิดไป มีโอกาสที่จะทำลายนางฟ้าอุ้ยออฟสวยด้วยแต่นางฟ้า 40% นะฮะ ส่วนเจ้านี่เหรอโอเคเราแลกเป็นรีเล่นดูไหม เย่เย่เย่สู้ๆครับ โอ้แบบ มันออก3ตัวในพันเพชรสุดท้ายมันจะไม่ตื่นเต้นไปไหนก็ไม่รู้นะไม่เข้าใจมันจะทำให้ตื่นเต้นเพื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือมันออกแรกๆก็ได้ประเด็นอ่ะ เล่นออกซะเหลือพันเพชรสุดท้าย เอาซะวูบเลย
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิว่าขอบใจบายรักนะ